เปิดภาพน่ารัก นิว ฐิติภูมิ นั่งเฝ้า เตตะวัน ไม่ห่างเตียงหลังแอดมิดโรงพยาบาล เรียกได้ว่าเป็นคู่เพื่อนซี้และมีดีกรีคู่จิ้นที่มีเคมีดีต่อใจมาให้แฟนๆ ได้ฟินจิกหมอนกันอยู่เรื่อยๆ เลยก็ว่าได้สำหรับสองหนุ่มแห่งสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่าง เตตะวัน วิหครัตน์ และ นิว ฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณ ที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางหนุ่มวินก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องร่วมวงการและแฟนๆ แห่ปากกำลังใจและความห่วงใยให้รัวๆ หลังเปิดภาพนั่งเฝ้าหนุ่มเตไม่ห่างเตียงพร้อมกันนี้ นิว ฐิติภูมิ ก็ได้เขียนแคปชั่นกำกับสั้นๆว่าหายไวๆ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มนิวได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาเพื่อนๆ ร่วมวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจและอวยพรให้หนุ่มเตหายไวๆกันอย่างคับคั่ง เช่นเดียวกับนิกกี้ณฉัตรที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าดีมากดูแลกัน พร้อมกับปิดท้ายด้วยอีโมจิหัวใจสีแดงหนึ่งดวง ขณะที่ทางด้าน เตตะวันก็ได้เปิดภาพนอนใส่สายน้ำเกลือลง ไอ จี Story แต่ไม่มีแคปชั่นใดๆกำกับไว้ เปิดภาพน่ารัก นิว ฐิติภูมิ นั่งเฝ้า เตตะวัน ไม่ห่างเตียงหลังแอดมิดโรงพยาบาล เรียกได้ว่าเป็นคู่เพื่อนซี้และมีดีกรีคู่จิ้นที่มีเคมีดีต่อใจมาให้แฟนๆ ได้ฟินจิกหมอนกันอยู่เรื่อยๆเลยก็ว่าได้สำหรับสองหนุ่มแห่งสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่าง เตตะวัน วิหครัตน์ และ นิว ฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณ ที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางหนุ่มวินก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องร่วมวงการและแฟนๆ แห่ปากกำลังใจและความห่วงใยให้รัวๆ หลังเปิดภาพนั่งเฝ้าหนุ่มเตไม่ห่างเตียงพร้อมกันนี้ นิว ฐิติภูมิ ก็ได้เขียนแคปชั่นกำกับสั้นๆว่าหายไวๆ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มนิวได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาเพื่อนๆ ร่วมวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจและอวยพรให้หนุ่มเตหายไวๆกันอย่างคับคั่ง เช่นเดียวกับนิกกี้ณฉัตรที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าดีมากดูแลกัน พร้อมกับปิดท้ายด้วยอีโมจิหัวใจสีแดงหนึ่งดวง ขณะที่ทางด้าน เตตะวันก็ได้เปิดภาพนอนใส่สายน้ำเกลือลง ไอ จี Story แต่ไม่มีแคปชั่นใดๆกำกับไว้